นี่มาตอบมัน
สวัสดีแกยายกบ
เฮ็ดหลอดจีน
โอ้ยหลอดจิ้น เฮ็ดหลอดจิ้น
จีนหมู
ต้องเฮ็ดสมพร้อม
สองผัวเมียพักกันสิเฮ็ดอัน เมียน่ะสิเฮ็ดหยังเนี่ยนะเฮียเฮ็ดหลอด
เฮ็ดหลอด
ผัวได้สั่นเฮ็ดสม
โอ้ เฮ็ดคนละอย่าง
เออ
แม่ใหญ่น่ะสิเฮ็ดจิ้นหลอดแม่ใหญ่กบน่ะ
นี่
อืม โอ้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 ยไปเลย
ใส่หัวสิไคร้ใส่
อ๋อไม่ นางใส่หัวจิงไคแล้วก็ใส่กระเทียมพี่น้อง
อืม แล้วก็ใส่กระเทียมคั่นเลยแล้วกู
ขั้นหมดแล้ว
อืม จะเอาอันนั้นก็เอาแป้งนัวก็
เอามาเตรียมไว้ก่อน
<laughs> ต่ำก็ต่ำไปต่ำมันได้พี่น้องเอ๋ย <laughs> เห็ดของไปของมันต้องแบ่งกันนะเออ
อืม
อันนี้พ่อใหญ่แล้วเจ็ดสมหมู
อืม
สูตรของพ่อใหญ่
อืม
สูตรของพ่อใหญ่เองแล้วว่ะแล้วเห็ดแซ่บแต่พี่น้องเอ๋ย สมหมูสมงัวพ่อใหญ่เห็ดแซ่บแซ่บ
ขายที่ข่าวที่เก่าน่ะ
เออเออเออ
พร้อม
จะได้คอยจะยกไปฮอ
ใส่วุ้นเส้นพร้อมแล้วเว้ย
เอาพูดว่าเขามากินอยู่ที่ เขามากินอยู่ที่กินได้ละถึงกินอยู่ใช่น่ะ
ย่อไปพุ่นเหรอวะ
เนี่ย
กินโลดเนี่ยเขากินโลดโน่นนั่นก็ไม่ได้อึด
ยันเค็ม
นี่จะของ
เดี๋ยวมันเค็ม
แล้วบัดนี้
เค็มมันบ่แซ่บเลย
หาเฮ็ดตามใจมากเลยนะ
เป็นพ่อดอกเป็นว่าแค่ตรงน้อยเดียวนะ
เห็นดอกเขาใหญ่เฮ็ดกินหลอดปลา เจ้าของเขาเฮ็ดกับบ่กิน
กาบ่ถึกบ่
กินหลอดปลาเพีย เค็มจนออกขม
<laughs>
ใช้แต่เกลือได้อันนั้นนะบ่ได้ใช้กะดีกับเฮ้ย มันว่าคือว่าลายอยู่เลยใช้แน่บัดแล้วบัดเข้ม
ฮะ
โอ้ เกลือนี่โอ้ยนี่จักสิคล้องใช้ทำใดเนาะ
เนี่ย
ทำไมพี่
มันบ่มีอันถ้วยอันเดียวนี้น่ะเด้มันบ่มีก้นอันเด้น่ะ
มีอะไรกดมา
ก้นมันก็มันน้อยตัวนี้น่ะเบิ่ง เด้อ มีก้นบิ๊กเลย
อืม
เออก้นมันมีอยู่เนาะ
ใส่สูตรแล้วเอา พองก่อนนะคะ
ช่องถ้วยอยู่บ่ บ่บิ๊ก
ได้
พ่ออยู่บ่ในช่องถ้วย
พ่อเหรอเฮ้ย คุ้งลงเลยนะคือพ่อเหรอ
แบ่งเลยเด้มันไวๆอยู่เด้มันเฮ็ดอยู่ได้ฮะ
ของประปันน่ะสองสอบ เล่าแม่งเข้าอยู่ในโฮมคามห่างเพื่องนะ
กำลังตวงหมูค่ะ <laughs> ต้องต้องตวงเอานะคะพี่น้องค่ะอาจารย์นะมันมันสิบ่อันแซ่บแล้วอ่ะ
เกี่ยวนี่เด้เกี่ยวแม่
ตวงแล้วเอาเอาปิ๊กเป็น
เนาะ ยิบยิบยิบใช่ป่ะเนี่ย
จิบเกลือใจไปไง
โอ้ยเห็นว่าที่ยิบน้อยเทอยู่มา
ได้เรื่องเนาะถ่ายคลิปอยู่นั่นน่ะ
เออ
เออก้อนเออเกินแน่ก็บ่ได้นะคะ ผู้รัดเคยอุบโมะใส่รถ
กินน้อยนึง มันโบเต็มเด้ตัวนี้
พอมันสิเค็มแล้ว
นั่น <laughs> ผู้ผู้ตา นั่งเจีย
เดี๋ยวง่าย
เอามาดิ พอไป
เกลือบ่เกลือเม็ดใหญ่เลย ข้านกะ
มาเข้มดอกโอ้ย
กระเทียมด้วยจะบ่ต้องใส่บ่
ยังยังเข้าเข้าเกลือเข้ากันก่อนเอาอะไรครับ
อืม
ให้พามันเด้
เป็นนัว เป็นนัวกับใจเนาะ
พามันเด้
จักแล้วเฮ้ยให้แม่มึงเอามา
แม่หา
หาอยู่เสร็จแล้ว
บอกมึงคะ
ใส่ผงนัวน้ำอีกนะคะ
ผมหล่นเด้อ
อืม
เออ พอหวาน
ผมร่นเด้อน้องบิ๊กว่า ข้านค่ะข้าน เฮ็ดส้มหมูค่ะ สูตรโบราณ
อืม
สมมุติสูตรโบราณนะคะนี่นะ
อืมเครื่องเลยมือขั้น
มือขั้นมือขั้นมือขั้นอยู่ได้บัดนี้ได้
อย่าลืมเด้อนางหมูยังซอยอยู่
เออ
กำลังซอยหนังใส่
มาโลดพอดีแล้ว เดี๋ยวก็จะโชคแน่แหละ ยึดเห็ด พอดีกำลังมันมาใจ
สูตรใครก็สูตรมันนะคะ
และกาวอาทิตย์นี่แหละเนี่ย ใส่ลายลาย บ่ได้ใช้แล้วคือใช้คือเดียวเลยใช้ เป็นเอาว่ามอนี่เป็นสมจักเทือเข้มอยู่หันแหละ มันบ่เป็นจักเทือได้ผสมจักเทือได้คำเข้มลายอ่ะ
ใช้น้ำส้มสายชู
มันก็บ่คืออันนั้นแล้วเฮ้ย กระเทียมบ่น้อยโพดบ่
บ่
บ่
สองหัวบักใหญ่หนึ่ง
นี่ใช่หมกพริกลงอีกทีใส่ลงไป
ใช้บัดห่อหมกพริก
ใส่หัวพูนก็ใบเอามา
แล้วนุ่ม
อืม
ไปลายบ่นางหมูนี่
เนื้อมาโลด
เอาพอ บ่ต้องลายดอกบ่มัก
ลายเติบแน่แล้วมันจังแซ่บ
เป็นอย่างกึด
อ๋อ
เอาบ่มักกึดๆมันคาเขียว
เขามาให้แล้วบ่หือ
ไง
อันนั้นชิ้นหมูน่ะ
สั่งเขาบ่
อร่อย ทางแล้วบอกมาแล้วมันจะมาให้เฮือนประเทินบอกเออ
เดี๋ยวเขากลับมา
เกลือ เขาเกลือก็ไม่อีเฮ้ยแน่ ทำไมอีเชื้อนั่นเฮ็ดขานะ
ว่า
อืมอืม
เรียบร้อยค่ะเครื่องปรุงใส่กระเทียม้
มาแล้วมาแล้วเครื่องปรุงมาแล ว พี่น้อง จุ่มหมู
ขั้นแต่ละอย่างค่ะ
เขาก็ใช่พร้อมกันนะนะ ขั้นแบบเดียวกันเลยนะเขาเขา
ให้เข้ากันไป ให้หมอนี่เข้ากันก่อน
ต้องต้องไปตามสูตรได้ไหมไง
อืม เออ
<laughs> ต้องไปตามสูตรใด เดี๋ยวใจรัดขั้นตอนไม่ได้ใด
เออ
ฉันบ่แซ่บ
มันแซ่บ พี่นาไปจะไปเฮ็ดชิ้นหมูเฮ็ดอีกรู้นะฮะ
เมื่อวานเขาเอิ้นน่ะบ่มา
ถ้ามันแซ่บฮะ
อืม แขนเจ้าเงาคือแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมแกนเจ้าเงาขึ้นแล้ว
เข่าใส่กัน
ขั้นตอนตัวนี้บาทนี่
หนังหม
หนังหมู
ู
เด้อพี่น้องหนังหมูนี่ วุ้นเส้นหนังหมูพร้อมนี่
โบราณก็มีบุญเจนอยู่บ่ตะกี้ <laughs> ประยุกต์แล้วเชียว
เออ อืม
เขาเลยมันจะลา
นี่
รุ่นโบราณพัฒนา
สกัดเลย
ตัวนี้
ดี
เออน้องบิ๊กบรุ่น
ข้าวสุกนี่
โบราณพัฒนาแล้ว
อ่า ข้าวสุกล้างสะอาดแล้วพี่น้อง
ขายตัวอันนั้นเด้
อืมอ่า บาทนี่ อ่าคลุกเข้านะเข้ากันบาทนี่
บ่ดีให้แล้วมันแซ่บอยู่
สุดยอดอะ
ต้องเบิ้งจังจังน้อยนี่ที่ได้ที่ให้ชิมอยู่เรานี่ พอเสียไปตองใส่จักน้อยเลยก็มกไป จี้ใช้พายมาชิมเบิ้ง มันสิอร่อยขนาดได้เอ โอ้ ยุบเลย
แขนแล้วเนาะ
ย่านั้นเออ
เพิ่งขึ้นหน่อยๆบักขั้นไปขั้นมาพลายเข้าลายเข้า
เออย่านั้นเบ็ดที่สูดกอหูก็ไปได้ว่าดีเออเออ นี่เกิดคุณนะ ให้พ่อแม่นยังอีกแน่นอันตั้นอันตั้นเขา
ขั้นได้แล้วมันก็เป็นไว้เลยเนาะ
เออ เป็นไว้แล้วเฮ้ย
ว่าขั้นสูงกะ
มื้ออื่นนี่ได้กินแล้วได้นี่ เรามึงเด้อโมแม่นมันฮ้อนนะ
คืนหนึ่งได้กินค่ะพี่น้องค่ะ
เออ
เอาไว้คืนเดียวได้กินเลย
โอ้เป็นแล้วนี่ ไม่ใช้เข่าเจ้านะไม่ใหญ่
เข่ายังอีกอะ
เข่านี้เอาเจ้านี่นี่น้ำโมมีละเด้อ
เออเฮ้ยมันเบิดเลย
<laughs>
ตอน
เจ็บแล้วเว้ย
ตอนตอนเราอีทนั่นดิลงไปกะขึ้นไปเอายามองให้กูสู้กูบ่ยอมมาแล้วที่ลงอ่ะตัวสั่นเด้อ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 
ไปจุดต่อหรือเปล่า
เออ
ต่อเฮ็ดเวียกบ้าง
เออบ่ยอม
นิดเหนียว
บ่แล้วสั่นดึกดึกเกิน
นิดเหนียว
ห่อส้มหมู
ไปแล้ว
ห่อใหญ่เลยแต่วันนี้ห่อกระเทินแหละย่ามัน
เอาเบิ้ลรถเอาเบิ้ลรถ
อู้
ง่าย
ได้หาอันพู
ปาดถึงบิ๊กไปหาอ่านตัว ห่อส้มหมูกินบ้าห่อส้มหมูนี่
เออ
ฮะ กินเป็นบ้า กินเป็นบ้า
เหี้ยยังกูได้กูก็เบิ่งเกินละ
ห่อส้มหมู
กูกู
ไผ
แต่โซ่
เออเจ้าสู้
โซ่ได้นี่เสียโซ่ได้นี่ จะไปให้แม่พายกินน้ำเด้อ
ก่อน
เอาไม่ให้ข้าวนั่นรู้แล้ว
ไม่ทำกิน นี่ของกู
นี่ของเฮากับไม่ใช่นี่
ไว้วะ ไว้วะดูกลางกระเท
หืม
ไปว่าอยู่ข้างประเจี๊ยบนี่
นี่ก็คงคอย
ไปค่ะไปเจ็บนะ
มันก็ได้สาม
อ่า
โอ
ห่อ้
ยผู้ใดวะ
ละสามห่อ
สวัสดีครับพี่น้องปองป่าย
ละสามห่อ
ของเฮาได้นี่มีแต่หมูพริกซองหน่อย
ไปเอาทุงมาไป
ของคือเลิก
เอาทุงมาใส่เพิ่มนี่
ทุกอย่างมาใส่
เอามาใส่อันนี้นะเด้อ โอ้ยสวัสดียังนั่นสวัสดีพี่น้องกองไก่ยังนั่นน่ะมาน่ะ
สวัสดีแม่
ใส่เลย มาไหมสวัสดีไหม
นะนั่งลง
เร็วๆสวัสดีครับพี่น้องปองป่ายก่อนเอา
สวัสดีค่ะมีงงไว้ทุกคน
อืม
ไอ้ก็พี่น้ององไอ้กูกูคน
อืม
อะ
มา
นี่
มันก็ต้องนะก็ต้องก็ต้อง
เออ
แล้วห่อ
ก็มันหันก็พ่อละ
เฮ็ดน้องละ
อ่า
ได้ละห้องบิ๊ก
ฮะ
ได้ห้องบิ๊กอ่ะ
เด่นนี่แต่
นี่
นี่อ่าห้องบิ๊กก็ได้
อาโจกไม่เห็นไม่พายเด้อนี่เด้อ
ห่อสมหมูอ่ะสิ
ห่อตัวหมูเจ็บไปสิเด้อ
ลุกและ
ฮะ
ลุกและ
ยังไม่ได้สุกแล้วไปให้แม่พายปิ้งให้เด้อ
ยังแล้วเฮ้ยไปอื่นจะกิน อ่า
แต่จะห่อเด้อพี่น้องเอ้ย
มืออื่นมืออื่นจะกิน
สอง
มือจะเป็น
เขาห้องก็ห่อแล้ว
เอามาให้แม่ใหญ่พองเด้อ
ใส่มาเตะสองหน่วยผู้ใดของไอ้บิงน่ะ
ง่ายง่ายนี่ บ่แม่นยังไงพายได้ยังไง
ทงน้อยก็รออันมาใส่บิ๊กเลยมันสิพอบ่นี่ยังหลายโต
อ๋อ
นี่ยังอีก
อ่ะช่างเลยเนี่ย
เอาเบิร์ดดีได้บิ๊กบิ๊กไปเอามาไหม
นะ เอาเบิร์เขาทงไม้บิ๊กทงไม้นี่ดินี่ยังสาม
ทงใหญ่ๆเลยนะ
เสร็จแล้วพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็สวยซ้ำนี่แหละเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าในเด้อจ้า
สวัสดีแม่สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สบายดีป้าลุง อะ